เป็นความเชื่อหนึ่งค่ะว่าพระเครื่องที่สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์เหรียญหรือรูปหล่อจะมีพุทธคุณต่อผู้บูชาค่ะ บางเชื่อว่าช่วยให้แคล้วคลาด บางเชื่อว่ามีคุณด้านเมตตามหานิยม นอกจากการบอกเล่าต่อกันมายังมีการเจาะจงถึงพระเครื่องที่สร้างประสบการณ์ปาฏิหาริย์ค่ะ
ก็คือยิงไม่เข้าทีนี้พอยิงไม่เข้าเสร็จปุ๊บมันก็เกิดความกระหึ่มใจว่าเราต้องเสาะหาให้ได้ว่า ถ้าหากว่าเรามีพระองค์นี้ติดคอเราก็ต้องยิงไม่เข้าเหมือนนั้น ตามประสบการณ์นะตามที่ การหาเนี่ยมันก็จะต้องมีจุดตรงเนี้ย
แม้ไม่ใช่พระเครื่องเก่าแก่ราคาบูชาไม่สูงมากในวงการ แต่ชื่อเสียงพุทธคุณด้านมหาอุดก็ทำให้เหรียญหลวงปู่มหาเจิมวัดสระมงคลจังหวัดนครปฐมเป็นที่เชื่อถือในหมู่สานุศิษย์เล่าลือกันถึงเหตุการณ์แคล้วคลาดต่างๆหรือที่เรียกกันในวงการว่าพระมีประสบการณ์ นี่เป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ดาบตำรวจสุธีเซียนพระสายประสบการณ์ติดตามสะสมแม้แตกต่างจากเซียนพระสายอื่นที่นิยมบูชาพระเก่าเกจิดังแต่ยังมีความเชื่อคล้ายกันว่าพระเครื่องจะมีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยหากผู้ใส่อยู่ในศีลในธรรม
คือที่สำคัญเนี่ย ก็คือให้ทุกคนเนี่ยหมั่นทำความดีถือศีล เขาเรียกว่าต้องถือธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นหลักพื้นฐาน คนที่จะยิงฟันแทงไม่เข้าตั้งแต่โบราณอดีตกาลมาเนี่ยแขวนพระเนี่ย จะต้องมีศีลธรรมต้องมีศีลถ้าหากว่าเรารู้ศีลธรรมปฏิบัติดีสวดมนต์ภาวนาจิตทำดีแล้วได้วัตถุมงคลที่ดีมาคล้องคอมันก็เกิดพุทธานุภาพบวกเลย
แม้ปัจจุบันการสร้างพระเครื่องเป็นไปเพื่อการบูชาแขวนขึ้นคอตามความเชื่อหากในอดีตการสร้างพระไม่ใช่เพื่อการพกพาติดตัวแต่เป็นไปตามตำนานการสิ้นยุคภัทรกัปเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีห้าพระองค์และองค์ที่สี่หรือองค์ปัจจุบันคือพระสมณโคดมมีอายุพระศาสนา ห้าพัน ปีเป็นที่มาของการสร้างรูปลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องระลึกถึงและสืบทอดพระศาสนาก่อนเข้าสู่ยุคพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายคือพระศรีอริยเมตไตร
คนสร้างพระพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อจะเป็นพระเครื่องเขาสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความเชื่อบางอย่างของเขาความเชื่อที่มันให้รับสืบทอดมาจากอินเดียก็คือศาสนาจะมีอายุ ห้าพัน ปี จากทวามานะครับ เป็นสิ่งที่สืบพระศาสนานะครับโดยการเอาคำสอนไปใส่เราถือว่าเป็นธรรมเจดีย์ประเภทหนึ่งนะแล้วก็ จากนั้นก็มาในสมัยสุโขทัยพระพิมพ์ เป็นสิ่งที่ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วพอในสมัยอยุธยาปุ๊บพระพิมพ์กลายเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจรูปแบบหนึ่ง
ในอดีตเนี่ยการสร้างพระเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อสืบอายุพระศาสนา หมายถึงว่า เมื่อเลยพศห้าพันไปแล้วเนี่ยคนมาขุดค้นพบพระเครื่องเนี่ยก็จะได้เห็นลักษณะของพระโคตมะ หรือพระ สมณะโคดมเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยว่ามีความงดงามมีความสง่า ยังไงก็จะได้สืบทอดคำสอนของพระพุทธองค์ต่อไปเรื่อยๆในอดีตเนี่ยก็จะมีการสร้างพระอย่างเช่นสร้างตามจำนวนพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยแล้วก็ฝังไว้ในกรุ
ลูกไข่ดันทองแดงกำแพงเพชร ไข่เป็ดเป็นหินขมิ้นผง ตะกรุดโทนของท่านอาจารย์คง แล้วอมองค์พระควัมล้ำจังงัง กลอนจากวรรณคดีขุนช้างขุนแผนที่มีการแต่งและชำระตั้งแต่สมัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ กล่าวถึงการพกพระภควัมหรือพระปิดตา ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้เห็นถึงคติที่มีต่อพระพิมพ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
อ่าเป็นพลทหาร
แม้ปัจจุบันความเชื่อเรื่องพุทธคุณจะทำให้พระเครื่องพระพิมพ์เป็นที่ต้องการ
ค่ายธนรักษ์ แล้วแต่ ราคาการซื้อขายราคาแต่ว่าตอนเนี้ยเปลี่ยนดูหาเจิมตอนเนี้ยหานิยมแล้วตอนนี้
แต่มากกว่าความนิยม ยังสะท้อนให้เห็นถึงคติทางพุทธศาสนาที่เปลี่ยนไปตามยุค
ตอนนี้ก็คือพลทหาร
สมกับคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้ออนิจจังหรือความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แม้การเช่าหาบูชาพระในปัจจุบันถูกมองเป็นพุทธพาณิชย์ด้วยเพราะความเชื่อความศรัทธาถูกหยิบโยงเข้ากับการค้าขายแลกเปลี่ยน หากแต่ความหมายแท้จริงของการสร้างรูปเคารพ ก็เพื่อเป็นสิ่งมงคลสักการะแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพบกันใหม่ในเรื่องนี้มีตำนานค่ะ